ห้องเขาเรียกว่าช่องแห่งความตายกันดีกว่าฮะ
เฮ้ยน่ากลัวมาก
โอ้โห ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยไม่รู้ว่าเขากลัวหรือเปล่านะฮะ
แต่เราเข้ามาเหรอ
ใช่ฮะ เราเข้ามาแล้วด้วยฮะพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ายังไงนะแต่ว่า เสียงอะไรไม่รู้
เจอกันอีกแล้วนะคะน้องๆ วันนี้นะคะพี่เฟิร์นเนี่ยนี่เห็นข้างหลังไหมข้างหลังเป็นอะไร ไม่ต้องแปลกใจไม่ใช่ปราสาทราชวังที่ไหนนะ ข้างหลังพี่เฟิร์นเนี่ยเป็นคุกของอเมริกานะคะ ที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่ามีวิญญาณสิงอยู่ที่เนี่ยเยอะมากๆ ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกด subscribe พี่เฟิร์นด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอ้อขอให้คอมเมนต์อโหสิกรรมให้ดวงวิญญาณที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะคะ พี่เฟิร์นมาเนี่ยด้วยจิตใจไม่ได้มีจุดประสงค์จะล้อเลียนหรือว่าจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณรับรู้เนาะก็อย่าถือโทษโกรธพี่เฟิร์นด้วยนะคะ ไปดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นก็ เอา map ไปก่อนนะฮะ
ก่อนที่ อุ้ยเขามี night tour ด้วยพี่อิง คุกนี้นะ อยู่ที่ philadelphia นะคะรัฐเพนซิลเวเนียนะ
ครับ
อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะ
ครับผม
คุกนี้เนี่ยมีอายุเกือบ 200 ปีแล้ว และนี่ก็คือของจริงทั้งหมด
ว้าว
เราจะเอามา
ฮัลโหล ตามนี้ไหมฮะ
ไปทางนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวทางนี้
อันนี้ ดูลูกศร
ลูกศร จริงๆเขามีเครื่องนี้นะฮะที่พี่เฟิร์นอยู่เป็นหูแล้วก็
เขามีเครื่องฟัง แต่ว่าพี่จะเล่าให้ฟังว่าคือพี่อ่านมาคร่าวๆแล้ว
เอาออกมาเป็น คร่าวๆโอ้โห โอ้โห
โหทำไมมารู้สึกเย็นขนาดนี้ นี่คือเมื่อ200 กว่าปีเป็นยังไงคือเป็นอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โหนี่คือแบบ
เห็นไหม คือเขาแยกเดี่ยวทีละคนเลยนี่คืออยู่คนเดียวนะทุกคนจะไม่เคยได้เห็นอะไรเลยพอเขาจะเอาถุงกระสอบอะคลุมหัวนักโทษแล้วก็เข้าไปในนี้พอสมมติว่ามีเหตุการณ์ที่จะไต่สวนอะไรเงี้ยเขาก็คลุมใช้กระสอบคลุมอีกทีนึง
เข้าไปในนี้เหรอฮะ
ใช่เนี่ยเสียงนี้คือเสียงฝีเท้าแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ผู้คุมที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะเอาผ้าเนี่ย หุ้มรองเท้าเขาด้วย
เหมือนถุงเท้าอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรเลย
อ๋อ
เปรียบแล้วเป็นคุกที่เงียบสนิทอะเล่นสงครามประสาทกับนักโทษนิดนึง ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไม่ได้ยินเสียงแม้แต่อะไรเลย จะบอกว่าห้องนี้พี่อิงจะกลัวมากๆแน่นอน
ทำไมครับ
เข้ามาเลยน้องๆ
เว้ยโอ้ย
ผีครับ
เฮ้ยป่าเอ้ย
คือที่นี่คงมีผีเสื้อเยอะ
อ๋อในกำแพงเนี้ยมีผีเสื้อพี่กลับเลยได้ไหมเนี่ยแต่เนี่ยผีเสื้อเต็มเลย
เยอะ โหมีแมลงมีผีเสื้อมีสิงสารสัตว์เต็มไปหมดเลยอะ นอกจากจะเป็นคุกที่ขังรวมแล้วโหดที่สุดแล้วนะที่นี่ก็ยังมีการทรมานร่างกายที่โหดมากๆจริงคุกปกติเนี่ยเขาอยู่รวมกันหลายๆคนใช่ไหมเขาก็จัดนี่เฮฮาปาร์ตี้
โหจริงเหรอ Prison Before Eastern ฮะก็คือก่อนหน้าที่จะเป็น Eastern State ตรงนี้นะฮะ
ใช่ เขาขังรวมกันเยอะแต่มาที่นี่เขาขังเดี่ยวเลยซึ่งโจรที่ขังที่นี่นะที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือโจรอัลคาโปน
อัลคาโปนเหรอฮะ
อัลคาโปนเนี่ยเป็นอันธพาลเป็นอิทธิพลที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยใครๆก็รู้จักเป็นโจรที่แบบมีชื่อเสียงมาก
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นอัลคาไลน์อะครับผม
ๆก็จะเป็นถ่านไฟ นี่ครับ มีการล็อกคอด้วย
โอ้โห
นักโทษที่นี้คือจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยแต่ในหนึ่งวันเนี่ยจะให้ออกกำลังกายได้วันละ1 ชั่วโมงซึ่งน้องๆก็คงสงสัยว่าอาจจะออกมาที่สนามเปล่าเลยเขาจะมีห้องออกไปข้างหลัง
เหรอ
ห้องออกกำลังกายของตัวเองแต่เหมือนจะดีใช่ปะ
อ่า
คือจริงๆแล้วเปล่าเลยจะมีผู้คุมยืนอยู่ด้วย
อ๋อ
อันนี้คือห้องที่พี่ให้ดูหัวไฮโซ บ้านเรายังดีสู้เขาไม่ได้เลยนี่น่าติดคุกเลยพี่อิง
<laughs> ไม่น่าครับ
เหมือนคอนโดหนึ่งห้องนอนเนาะแล้วก็นี่ทะลุออกมาปุ๊บ
อันนี้ก็เป็น outdoor
นี่เห็นไหมมีกระสอบคลุมหัว
อ๋อก็ยังคุมหัวอยู่
ใช่ก็คือให้ออกมาเนี่ยออกกำลังกายตรงนั้นตรงนี้
วันละชั่วโมง
ใช่ จะเล่นแพลงสัก1 ชั่วโมงซิกแพค
อืม
กลัวมาก คนกลัวความมืดและกลัวที่แคบอยู่ที่นี่ก็คือจะน่ากลัวมาก
นี่คือประตูทางออกไปออกกำลังกาย
ใช่ก็คือมุดออกไปอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ไหม
แล้วนี่คือ ส้วม
ใช่
มีอยู่แค่นี้จริงๆนะ และในเวลาต่อมานะครับผมเขาก็มีการเพิ่มพื้นที่นะครับเพราะว่า นักโทษล้นครับผม เดี๋ยวหมุนฮะหมุนหมุนหมุน
หมุนสิครับหมุน หมุนให้ถูก
พอครับพอมึนฮะ
เวียนหัว ทำไมเราถึงพาหมุนให้ดูรู้ไหมนี่ มีทั้งหมดกี่ปีก1 2 3 4 5 6 7 ปีกนี่คือตรงกลาง เขาก็จะเดินแต่ละล็อกแต่ละล็อกคุกที่เนี่ย มี2 ชั้นเลยอะ
เยอะจัดฮะ
เฮ้ยรู้สึกขย่มอ่ะพี่อิงดูดิฟอยอยากกลัว
ไหนขยมดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อยากรู้ว่าเป็นไง
มันดูขย่มอ่ะ
นิดนึง
ไม่เอา
และนี่ก็คือ น่าจะโซนออกกำลังกายแหละครับผม
เนี่ย สวยงามมาก
ดูยังไม่สมเท่าไหร่เขาคงดูแลด้วยนะฮะ
ใช่ที่บอกว่าเห็นสนามใช่ไหมนี่ครับเป็นแบบนี้ ชิลมากๆ อยากบอกว่าเดินมานะน้องอาจจะรู้สึกว่าที่นี่ทำไมมันสวยงามนะเพราะว่าที่เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคุกที่ใช้เงินในการสร้างเยอะที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้น
ในยุคนั้น
คือเขาตั้งใจสร้างมากมันสวยมาก นี่นะถ้าใครนะอยากจะแหกคุกใช่ไหมอ่ะดูกำแพงซะก่อน สูงมาก
โอ้ยสูงมากพี่เฟิร์นลองไปยืน
แล้วยาวมาก
โอ้ยโคตรไกล
สูงมาก
แล้วคิดดูถ้าต่อตัวขนาดนั้น
ๆก็
ก็เห็นผู้คุมก่อนนะฮะ
ต่อตัว
พอผู้คุมอยู่ข้างบนนี้ฮะ
ก็บ๊ายบายจ๊ะเอ๋ และจะบอกก่อนนะ ที่พี่เฟิร์นพาน้องออกมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่เฟิร์นไม่กล้าเล่าเรื่องผีข้างใน พอเขาบอกว่าที่เนี่ยที่บอกว่าเป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุดโหดที่สุดเฮี้ยนที่สุดย่อมมีวิญญาณที่ไม่ไปผุดไปเกิดอยู่ที่นี่เนี่ยเยอะมากๆนักท่องเที่ยวบางคนเดินเดินอยู่ เข้าไปห้องบางห้องอาจจะได้ยินเสียงกระซิบ บางคนก็ รู้สึกว่ามีอะไรเย็นๆผ่านตัว เป็นลมทั้งที่ข้างในมันไม่มีลมนะน้อง
คศ1990 ที่นี่มันถูกปิดไปแล้วแต่ว่าคนที่เข้ามาทำกุญแจห้องขังต่างๆฮะ และเขาก็ได้เจอกับลมที่กระแทกตัวเขา
แล้วตัวเองก็ล้มลงไปเป็นอัมพาตครึ่งซีก
แต่ตอนนี้หายยังไม่รู้
ไม่รู้เขาอ่ะ
ทัวร์ Continue Inside Death Row
คืออะไรพี่อิง
โอ้โห ไปเลยครับ
อะไรคะพี่
เข้าไปฮะห้องเขาเรียกว่าช่องแห่งความตายกันดีกว่าฮะ
เฮ้ยน่ากลัวมาก เฮ้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
โอ้โห ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยไม่รู้ว่าเขากลัวหรือเปล่านะฮะ
แต่เราเข้ามาเหรอ
ใช่ฮะ เราเข้ามาแล้วด้วยฮะห้องเนี้ยคือเป็น control แบบพี่อิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคนที่เป็นกัปตันการ์ดก็คือจะเป็นหัวหน้าผู้คุมเนี่ย ก็อยู่ที่นี่คือ ไปดีกว่าฮะเสียงอะไรไม่รู้ฮะ
รู้สึกมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าเอ้ย
อ๋อนี่
นี่ไง
ตกใจหมดนะ ฮะ
control panel ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตัวควบคุมอะฮะ
ตัวควบคุมนั่นแหละ
ตรงนี้พี่อิงว่านะ อาจจะเป็นที่แพ็คศพหรือเปล่านะฮะเพราะมีทางสไลด์ตรงนี้มา
รู้แล้วตรงนี้
ใช่ฮะตรงนี้เลย
คือทางเข็นศพแน่เลย
ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรประตูผีอะ บ้านเราเรียกประตูผี
แล้วมีผัดไทยไหมล่ะ
ไม่มี
เอาเหรอ
เดดโรก็คือเป็นช่องทางเดินส่งศพนั่นเองครับผม โอ้ตรงนี้นะฮะน่าจะทำให้พวกเราขนลุกสุดๆไปเลยศพนะฮะจะถูกลำเลียงออกมาจากด้านนู้นนะครับผมแล้วก็เข็นขึ้นมา ตรงนี้นะฮะ
และนี่ก็คือคุกที่น่ากลัวที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยเพราะฉะนั้นนะถ้าใครไม่อยากอยู่ในคุกนะคะก็อย่าทำความผิดนะคะเป็นคนดีกันดีกว่านะพี่เฟิร์นว่านะและที่สำคัญกดไลค์เลยนะ
คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ
ใช่
เรื่องนี้คือสถานที่จริงเรื่องจริงนะครับผม
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเตือนแล้วนะพี่เฟิร์นเตือนแล้วนะ
ครับ ติดตามคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ